สวัสดีค่ะ มื้อนี้นุ่นก็สิหมักไก่เตรียมไว้ท่าเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะ นี่ก็มีน้ำมันหอยเด้อจ้ะ นี่น้ำมันหอย อันนี้มาแต่ประเทศไทยเด้อนี่ ดีใจหลาย นี่ซอสถั่วเหลืองจ้า ตราคิกโคแมน แล้วก็อันนี้เด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นเมนซึยูเด้อจ้า เป็นอันซอสที่เฮ็ดมาจากสาหร่ายเด้อจ้า แล้วก็มีน้ำตาลจ้า อันนี้ก็เป็นอกไก่เด้อจ้า เดี๋ยวเฮ็ดกันเลยเนาะ อันดับแรกเด้อจ้า ก็เริ่มจากน้ำมันหอยเด้อจ้า น้ำมันหอยนี่จ้า แล้วก็มีซอสขวดนี้เด้อจ้า นี่จ้า แล้วก็มีอันนี้ ซอสถั่วเหลืองเด้อจ้า ตราคิกโคแมนนะจ๊ะ นี่ใส่ซอสส่ำนี้เด้อจ้า อันนี้นุ่นก็สิใส่น้ำตาลเด้อจ้า นี่เด้อน้ำตาล ใส่หลายมันสิหวานเด้อจ้า อย่าใส่หลาย ก็สักประมาณนี้ก็พอเนาะ นี่มันก็สิได้น้ำซอสแบบนี้เด้อจ้า อันนี้อกไก่เด้อจ้า ใส่ไปทั้งหมดนี่เลยเนาะ ง่ายๆเด้อจ้า ง่ายๆ เครื่องปรุงอันแนวหมักซอสนุ่นบ่มีหลายดอก มีส่ำนี้ล่ะจ้า ไก่กะนุ่มคือกัน อันนี้นุ่มเด้เนี่ย อันสูตรนี้จ้า ว่าให้เข้าๆกันก็พอนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า นี่นุ่นก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า ถ้าสิเอามาเฮ็ดกับข้าวกะจักประมาณก่อน แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงก็เฮ็ดกับข้าวได้จ้ะ แต่ว่านุ่นสิเฮ็ดตอนแลงนะ นุ่นก็หมักตอนเช้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวตอนแลงกะ เดี๋ยวนี้ หลังจากนี้นุ่นก็สิเอาไปเข้าตู้เย็นเด้อจ้ะ เดี๋ยวบัดยามตอนแลงนุ่นก็สิเอามาเฮ็ดกับข้าวอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นุ่นสิอบไก่เด้อจ้ะ ในหม้อเด้อจ้ะ กะได้เวลาแล้วเนาะ นี่ไก่ที่นุ่นหมักไว้เด้อจ้ะ นี่ อบในหม้อเด้อจ้ะ เดี๋ยวฮองกระดาษไขก่อน แล้วแล้วจ้ะ ปิดฝาแล้วก็ตั้งเตาได้เลยจ้ะ นี่ตั้งหม้อแล้วจ้ะ ไก่อบเด้อจ้ะ นี่ยังบ่ทันได้สุกเด้อจ้ะ เดี๋ยวต่อไปนี้อบเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนหลังจากที่เราอบแล้วเด้อจ้ะ 12 นาทีผ่านไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวนุ่นสิเปิดเบิ่งเด้อจ้ะว่ามันเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ โอเค โอ้ ยังร้อนๆ อยู่เลยจ้ะ นี่ก็ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวนุ่นสิกลับทางเด้อจ้ะ อีกข้างหนึ่งนะ นี่จ้ะ โอ้ เดี๋ยวอบอีกด้านหนึ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ครบเวลาแล้วนะจ้ะ นุ่นก็ใช้เวลาอบไปทั้งหมด 20 นาทีเด้อจ้ะ ตอนรอบแรกเด้อจ้ะ ก็ 12 นาทีเนาะ แล้วก็กลับทางอีก 8 นาทีเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ ไก่อบเด้อจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจากหม้อก่อนเด้อจ้ะ นี่ โอ้ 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 นี่จ้ะ ไก่อบ ไก่อบหม้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ หั่นไปแล้วลืมถ่ายเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ไก่อบหม้อจ้ะ สุกเด้อจ้ะ อันนี้นุ่นก็ใส่ส่วนของอกไก่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ สุกเลยจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนเด้อจ้ะ โอเคเลยจ้ะ รสชาติกลมกล่อมจ้ะ บ่หวานแล้วก็บ่เค็มซอสเกินไปเนาะจ้ะ ไก่อบหม้อจ้ะ กับข้าวแลงนี้เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่นเด้อค่ะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ